อนุโลมปัจจยาการ 21 สุขเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสมาธิ สุขไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เกิดสมาธิโดยตรง แต่เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ส่งเสริมให้เกิดสมาธิได้ง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างสุขและสมาธิในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะในเรื่องของฌาน ญาณะหรือสมาธิขั้นสูงนั้นปีติ ความอิ่มเอมใจ และสุข ความสุขสบายทางกายและใจ เป็นองค์ประกอบสำคัญของฌานรูปฌานที่หนึ่ง ปฐมฌาน ประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาซึ่งหมายความว่าเมื่อจิตสงบลงจนเกิดปีติและสุข จิตก็จะมีความตั้งมั่น เอกัคคตา และเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามสุขที่พูดถึงในที่นี้เป็นสุขที่เกิดจากความสงบของจิตใจ ไม่ใช่สุขที่เกิดจากการแสวงหาทางวัตถุหรือกามสุข สุขที่เกิดจากความสงบนี้จะช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่กระสับกระส่ายและสามารถดำรงอยู่ในอารมณ์เดียวได้นานขึ้น ซึ่งเป็นภาวะที่เอื้อต่อการพัฒนาสมาธิ ปัจจัยที่แท้จริงขององค์การเกิดสมาธิ ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดสมาธิคือ ความเพียรพยายามในการเจริญสติและการตั้งมั่นในอารมณ์เดียว เช่นการเพ่งพิจารณาลมหายใจ การกำหนดพุทโธ หรือการพิจารณาอารมณ์กรรมฐานอื่นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความสงบและสมาธิในที่สุด ในบางกรณีหากบุคคลไม่สามารถควบคุมจิตใจให้สงบได้ สุขที่เกิดขึ้นอาจกลายเป็นเครื่องขัดขวางสมาธิได้เช่นกัน เพราะอาจทำให้จิตติดสุขและไม่ก้าวหน้าไปสู่สภาวะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สรุป สุขเป็นผลพลอยได้ที่ดีจากการปฏิบัติสมาธิเบื้องต้น และยังเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยสนับสนุนให้การพัฒนาสมาธิให้ก้าวหน้าไปสู่ขั้นที่สูงขึ้นได้ แต่ไม่ใช่ต้นเหตุหลักที่ทำให้เกิดสมาธิ สมาธิเกิดจากการเพียรปฏิบัติและการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง หากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสมาธิหรือการปฏิบัติธรรม สามารถสอบถามได้เลยนะคะ สมาธิคือภาวะที่จิตใจตั้งมั่นแน่วแน่และจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่วอกแวก หรือไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่น เปรียบเสมือนการรวมพลังของจิตใจให้มาอยู่ที่จุดเดียว เพื่อให้เกิดความสงบความชัดเจน และปัญญาลักษณะสำคัญของสมาธิดอกจันความตั้งมั่นของจิต จิตไม่ซัดสายไม่กระโดดไปมาไม่คิดเรื่องราวต่างๆ มากมาย แต่จะจดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียวที่กำหนดไว้ดอกจันความสงบ เมื่อจิตตั้งมั่นก็จะเกิดความสงบขึ้นภายในไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดความรู้สึกหรือสิ่งเร้าภายนอกดอกจันความเป็นหนึ่ง จิตรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ที่กำหนดทำให้เกิดพลังและประสิทธิภาพดอกจันความชัดเจน ปัญญา เมื่อจิตสงบและตั้งมั่นจิตจะมีกำลังที่จะเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นสามารถพิจารณาเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้ง และนำไปสู่การเกิดปัญญาได้สมาธิในมุมมองทางพุทธศาสนาในทางพุทธศาสนาสมาธิถือเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่งใน ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นแนวทางในการฝึกฝนตนเองเพื่อความหลุดพ้นดอกจันสมถะ ความสงบ การทำสมาธิแบบสมถะมุ่งเน้นการทำให้จิตสงบ ระงับนิวรณ์ กิเลสเครื่องกั้นจิต เพื่อให้จิตนิ่งตั้งมั่นตัวอย่างเช่นการกำหนดลมหายใจเข้าออก อานาปานสติ หรือการบริกรรมคำภาวนา เช่นพุทโธ ดอกจันวิปัสสนา ความเห็นแจ้ง เมื่อจิตสงบจากสมถะแล้วสมาธินั้นจะกลายเป็นฐานให้เกิดปัญญาในการพิจารณาเห็นความจริงของสิ่งต่างๆตามสภาพความเป็นจริง อนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกว่าวิปัสสนาดังนั้นสมาธิในพุทธศาสนาจึงไม่ใช่แค่การผ่อนคลายหรือการพักผ่อนทางจิตใจเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาปัญญาและเห็นแจ้งในสัจธรรม ระดับของสมาธิสมาธิสามารถแบ่งออกเป็นระดับต่างๆได้ตามความแน่วแน่ของจิตเช่น ดอกจันขณิกสมาธิ สมาธิชั่วขณะเป็นสมาธิที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว เช่นการจดจ่อกับการอ่านหนังสือการขับรถหรือการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันที่ต้องใช้สมาธิดอกจันอุปจารสมาธิ สมาธิที่ใกล้จะถึงฌานจิตเริ่มสงบและตั้งมั่นมากขึ้น นิวรณ์เริ่มสงบลงแต่ยังไม่ถึงขั้นแน่วแน่สมบูรณ์ อาจจะเห็นนิมิต ภาพในสมาธิ หรือรู้สึกถึงปีติสุขดอกจันอัปปนาสมาธิ สมาธิที่แน่วแน่มั่นคงหรือที่เรียกว่าฌานเป็นสมาธิที่จิตรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ที่กำหนดได้อย่างสมบูรณ์ ไม่หวั่นไหวจิตสงบและใสบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ประโยชน์ของสมาธิการฝึกสมาธิมีประโยชน์มากมายทั้งต่อร่างกายและจิตใจไม่ว่าจะเป็น ดอกจันช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลาย ลดความเครียดความวิตกกังวลดอกจันเพิ่มประสิทธิภาพในการคิดการจำ ทำให้มีสมาธิในการทำงานหรือการเรียนรู้ได้ดีขึ้นดอกจันพัฒนา EQ ความฉลาดทางอารมณ์ทำให้เข้าใจและจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นดอกจันส่งเสริมสุขภาพกาย ช่วยลดความดันโลหิตปรับสมดุลระบบต่างๆในร่างกายดอกจันเกิดปัญญา เมื่อจิตสงบและตั้งมั่นจะทำให้สามารถพิจารณาเห็นความจริงและเข้าใจสิ่งต่างๆได้ลึกซึ้งขึ้นสมาธิจึงเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ และเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ หากคุณสนใจเรื่องการทำสมาธิเบื้องต้น ก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ เช่นการกำหนดลมหายใจหรือการหาเวลาเงียบๆเพื่ออยู่กับตัวเองสัก 5-10 นาทีในแต่ละวันครับ มีอะไรที่อยากจะลองฝึกดูไหมครับ สมาธิ การตั้งมั่นแห่งจิตสมาธิคือการตั้งมั่นของจิตใจหรือความสงบแน่วแน่ของจิตที่รวมอยู่ณอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกไปในอารมณ์ต่างๆ ครับลองนึกภาพเหมือนแสงไฟฉายที่ปกติส่องไปทั่วๆ แต่เมื่อเราบังคับให้แสงไปรวมอยู่ที่จุดเดียว แสงก็จะมีความเข้มและประสิทธิภาพมากขึ้น สมาธิก็เช่นกันเมื่อจิตที่ปกติคิดฟุ้งซ่านไปในหลายๆ เรื่องมารวมหยุดอยู่ที่อารมณ์เดียว จิตก็จะมีความสงบมีกำลังและมีความสามารถพิเศษเกิดขึ้นได้ สมาธิมีความสำคัญอย่างไร สมาธิเป็นองค์ประกอบสำคัญในหลักการปฏิบัติของพระพุทธศาสนา โดยเป็นหนึ่งในไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นหนทางในการฝึกฝนเพื่อความหลุดพ้นดอกจันเป็นพื้นฐานของปัญญา จิตที่สงบมีสมาธิจะมีความพร้อมที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง ยถาภูตญาณทัศนะ ได้ง่ายขึ้นเหมือนน้ำนิ่งที่ใสสะอาดจึงมองเห็นก้นบ่อได้ชัดเจนดอกจันระงับนิวรณ์สมาธิช่วยข่มหรือระงับนิวรณ์5กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกกุจจะวิจิกิจฉา ซึ่งเป็นเครื่องกั้นขวางจิตไม่ให้ก้าวหน้าในการปฏิบัติดอกจันความสุขในปัจจุบัน การมีสมาธิทำให้เกิดความสงบสุข ความสบายใจเป็นการพักผ่อนของจิตใจอย่างแท้จริง สมาธิเกิดขึ้นได้อย่างไร การเจริญสมาธิสามารถทำได้หลายวิธี โดยมีหลักการสำคัญคือการกำหนดจิตให้อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างต่อเนื่อง เช่น ดอกจันอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดโดยการเฝ้าดูลมหายใจที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากดอกจันพุทธานุสติ การระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าดอกจันการเพ่งกสิณ การเพ่งวัตถุเช่นวงกลมสีต่างๆแสงไฟหรือน้ำดอกจันเมตตาภาวนา การแผ่เมตตาขั้นตอนโดยทั่วไปขององค์การฝึกสมาธิ ดอกจันเตรียมความพร้อม จัดหาสถานที่เงียบสงบนั่งในท่าที่สบายสำรวมกายวาจาใจดอกจันกำหนดอารมณ์ เลือกอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นที่ตั้งของจิต เช่นลมหายใจดอกจันตั้งสติ คอยตามรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องดอกจันผ่อนคลาย เมื่อจิตฟุ้งซ่านให้ดึงกลับมาที่อารมณ์ที่กำหนดไว้อย่างนุ่มนวล ไม่ต้องฝืนดอกจันความต่อเนื่อง ทำอย่างสม่ำเสมอแม้เพียงวันละไม่กี่นาทีเมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆจิตก็จะเริ่มสงบรวมลงเป็นหนึ่งเดียว มีความแน่วแน่และเกิดความสุขความสงบขึ้นซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาปัญญาต่อไป หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ หรือด้านอื่นๆถามได้เลยนะครับ